นะครับ ส่วนแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ เชื้อเพลิงหรือการไฟป่านะครับก็จะเป็น2พื้นที่ ที่เป็นประเด็นที่เป็นพื้นที่รูปธรรมนะครับ เรื่องของการสนับสนุนนะครับการใช้ประโยชน์นะครับซึ่งเรามีอยู่4เรื่องซึ่งอาจจะคล้ายกันก็คือเครื่องมือนวัตกรรมนวัตกรและองค์ความรู้นะครับในตัวเครื่องมือที่เราต้องการสนับสนุนก็คือในเรื่องของข้อมูลระบบข้อมูลที่ทางม ราชภัฏได้นำเสนอไปเมื่อเช้านะครับว่าเรามีเรื่องที่อยากจะขอสนับสนุนให้อยู่ในระบบของฐานข้อมูลอยู่นะครับก็มีเรื่องของข้อมูลเชิงสถิติที่เป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์เรื่องของคุณภาพอากาศ นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์สกาหรือ PM หรือเรื่องของฮอตสปอตนะครับรวมถึงเรื่องจุดวัดเรื่องของคุณภาพอากาศนะครับส่วนที่2คือข้อมูลที่เป็นเรื่องของผลกระทบเรื่องสุขภาพ นะครับที่มันเกิดไม่ว่าจะเป็น โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของ สาเหตุมาจากเรื่องของฝุ่นควันนะครับเรื่องที่3คือเรื่องของข้อมูลที่เป็นระบบของภูมิอากาศที่จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีผลกระทบต่อเรื่องของการเคลื่อนไหวของฝุ่นควันแล้วมันเกิดเรื่องการเผาหรือไม่เผาตรงนี้นะครับตรงนี้นะจะ การถ่ายโอนการสนับสนุนทรัพยากร นะครับ จะบรรจุอยู่ในชุดข้อมูลนะครับตรงนี้อาจจะเยอะนะครับแต่เดี๋ยวลองดูว่าระบบข้อมูลอะไรที่มันเอื้อจากในระดับพื้นที่เราสามารถที่เข้าไปบรรจุอยู่ในตัวฐานข้อมูลตรงนี้เราจะใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ รวมถึงเรื่องของข้อมูลที่เป็นเชิงว่าเครือข่ายหรือบุคคลหรือทำเรื่องที่ไหนทำอะไรนะครับในเชิงพื้นที่แล้วก็เชิงเนื้อหานะครับกระบวนการ นะครับการสื่อสารแล้วก็ พื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เรื่องการซักถามข้อมูลข่าวสาร นะครับขอให้บรรจุอยู่ในระบบฐานข้อมูลนะครับ เรื่องนวัตกรนะครับตัวนวัตกรนี้ก็จะให้สนับสนุนเรื่องการสร้างผู้ถ่ายทอดนะ ผู้ถ่ายทอดในเชิงของพื้นที่ นะครับในทั้งหมดอยู่ประมาณ10กว่าแห่งที่เราเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้สร้างนวัตกรอย่างน้อยก็2คนต่อ1พื้นที่เพื่อจะถ่ายทอดในเรื่องสิ่งที่เป็นประสบการณ์หรือชุดความรู้ที่เขาทำมานะครับ เรื่องหลักสูตรตรงนี้เดี๋ยวคงทางทีมสื่อของราชภัฏคงเอาไป ประยุกต์ต่อนะครับส่วนเรื่องขององค์ความรู้วิชาการเราแบ่งเป็น2ส่วนนะส่วนที่เป็นความรู้ที่ชุมชนเขาทำมา กับองค์ความรู้ที่อยากได้จากภายนอกเข้ามาซึ่งอาจจะต้องขอแรงทางราชภัฏนะครับไปวิเคราะห์หรือไปค้นหางานเข้ามาสนับสนุนนะครับโดยที่เป็นกรอบในเรื่องของ หลักเกณฑ์กลางที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าเราน่าจะมีหลักเกณฑ์กลาง3ประเด็นซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นตัวตั้งต้นเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นพื้นที่ที่เป็นมีเรื่องราวเด่นๆหรือที่ต้องการที่เป็นศูนย์เรียนรู้เช่นพื้นที่ที่มีการ จัดการขยะ จากต้นเหตุจากเตาเผาที่เชียงรายอย่างเงี้ยครับก็จะมีโมเดลตรงนี้มีเรื่องการเรียนรู้ตรงนี้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ การลดพื้นที่การเผานะการจัดการเชื้อเพลิงนะครับเรื่องของ กระบวนการ ทำกติกาชุมชนหรืออื่นๆนะครับที่ได้จาก 12 พื้นที่ที่ 14 พื้นที่ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เข้ามานะแหล่งเรียนรู้เข้ามามันก็จะเกิด ในเรื่องประเด็นซึ่งเรามีประเด็นที่เป็นร่วมอยู่นะครับแล้วส่วนที่เหลือนี่คือประเด็นเด่น นะครับเป็นประเด็นเด่น เราทำแผนในการทำงานของชุดนี้ไว้ตั้งแต่เรื่องแผนในเชิงของการเชื่อมประสานนโยบายนะครับซึ่งเวทีแรกที่เราทำก็คือเวทีในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายเชิงนโยบายนะครับที่โรงแรมฮอลิเดย์ก่อน ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นจำอะไรไม่ได้ละ ที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ทำกับอบจ.นะครับแต่จริงๆแล้วในระดับจังหวัดนะครับจะมีการทำนโยบายนะครับในจังหวัดเองนะครับซึ่งเราไม่ได้ไป support แต่ในระดับของพื้นที่ก็จะมีเรื่องของสภาลมหายใจในเรื่องของกขป.เป็นเรื่องของพอช.หรืออื่นๆสมัชชานะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนโยบายที่เราจะทำงานร่วมนะครับนะส่วนเรื่องของตัวนวัตกรกับเรื่องของนวัตกรรมนะครับเราจะสนับสนุนให้กับพื้นที่ในการจัดทำเรื่องของข้อมูลวิชาการและพัฒนานวัตกรนะครับอันนี้อยู่ในแผนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แผนอีกอันคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้ามเขตข้ามประเด็นและข้ามเครือข่าย ตรงนี้อยู่ในแผนที่ในวงเงินที่ได้รับการสนับสนุนอยู่แต่เราต้องบูรณาการเงินจากแหล่งอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเฉพาะของมอ.ที่สนับสนุนมามัน 200,000 แล้วก็ทำทั้งหมด นะครับ แล้วส่วนที่ประเด็นที่จะทำงานข้ามเขตข้ามประเด็นนะครับข้ามประเด็นที่เรามองไว้ก็คือเรื่องสูงวัยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งที่จะทำงาน ข้ามประเด็นในเกี่ยวกับเรื่องของ สูงวัยนะครับ แล้วก็เรื่องของการชุมชนลดการเผานะครับคือประเด็นเรื่องอาหารนะครับก็ใช้เรื่องอาหารเพื่อไม่ให้เกิดการเผานะครับแล้วเรื่องของอีกประเด็นหนึ่งก็คือพูดถึงเรื่องของลดการเผาที่มันจะโยงไปถึงเรื่องเศรษฐกิจและท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องไปทำกับกลุ่มไหนเครือข่ายไหนแต่อย่างน้อยคือใน3เครือข่ายนี้มันก็จะเกิดผลในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจชุมชน นะครับแล้วการท่องเที่ยวชุมชน นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของผู้สูงอายุเข้ามาดูแลนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่คุยกันเบื้องต้นนะครับซึ่งวันนี้ก็ลำปางไม่ได้มาในกลุ่มนะครับแล้วครับก็เลยอาจจะมีประเด็นที่ลำปางอาจจะเพิ่มเติมมาทีหลังครับขอบคุณครับ